เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับแพร่ยูไนเต็ด เดี๋ยวเราจะมาดู 11 รายชื่อตัวจริงของเชียงใหม่ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ วันนี้ 11 ตัวจริงของแพร่ยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับมีหมายเลข 3 คาร์ลอสซานโตส เกมเริ่มครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ ให้เป็นบอลของเชียงใหม่ยูนะครับทุ่มเร็วครับเมลวินไปในกรอบเลยครับเข้าซ้าย cut back กลับมาปล่อยขอยิงลูกนี้ลื่นไปครับ โอกาสแรกในเกมนี้เป็นของสุรวิทย์โลกาวิทย์นะครับ ทาคุอิโตะ มาที่พิชิตพงษ์เล่นกันใกล้ๆเอาแล้วครับโอกาสของฝั่ง แพร่มีโอกาสจับเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อกครับยังเก็บได้ครับอดิศรนูนาถยิงลูกนี้ยังไม่ใกล้เคียงครับ บอลแรกจับยาวไปหน่อยครับธนวิทย์ ไหลมาอ้าวลูกนี้ตัดได้ครับด้านซ้ายสุดสารัตแก้วแสงใสเหลือบมองในกรอบปั่นโค้งโค้งมาลูกนี้ยังโหม่งสกัดออกไปได้ครับ เท้าขวาครับสุรวิทย์ปั่นโค้งมาลูกนี้ได้เช็ดเอาครับมีโอกาสปาดมาอีกทีหนึ่งเข้าข้างหน้าต่างครับ เท้าขวาของสุรวิทย์ ปั่นโค้งมาลูกนี้บอลอยู่ในกรอบแล้วยังสกัดไม่ได้ครับ ให้สัญญาณครับผู้ตัดสิน บวรตาปลายกมาลูกนี้ดีต่อ ลึกไปหน่อยครับ เมลวินเข้าซ้ายครับเมลวินไหลมาตรงกลางสารัตบอลแรกยาวไปหรือเปล่าพยายามจะไปต่อนะครับเมลวิน ได้ขอชิปเลยครับลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นเลยครับ โอกาสของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ ตัดได้ครับ ศิริศักดิ์ บวร ทวินบุตรสมบัติ ตบมาตรงกลางครับบวรตาปลา เลือกออกด้านกว้างครับมีพื้นที่มีเวลาครับสารัตเปิดมาลูกนี้ พยายามจะฟ้องแม่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับเคลียร์ยังไม่ขาดลูกนี้แท็กต่อโมงหนุนกลับมาใหม่จะให้เมลวินเอาละครับโอกาสแล้วยิงเรียบร้อย1-0ครับ นาทีที่45ครับเท้าซ้ายของเมลวินเดอลู โอ้เป็นประตูที่สำคัญจริงๆนะครับ โอ้โหดูอีกครั้งครับ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก1 นาที
ทดเจ็บไปครึ่งแรก1นาทีโอ้โหแล้วคาร์ลอสซานโตสไปพลาดนะครับ เมลวินนี่บอลแบบนี้ไม่ปล่อยให้โอกาสทองมันหลุดมือแล้วนะครับ แล้วจบครึ่งแรกเลยครับเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับนำแพร่ยูไนเต็ด1-0นะครับจากลูกยิงของเมลวินเดอลูในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ
นำสโมสร
เอวันโดปาลิสตา ลากจี้เข้ากลางแล้วครับเอวันโดปาลิสตาไปต่อแหวกสองแล้วขอจิ้มจ่อๆลูกนี้ติดปฐมทัศน์ครับ โอ้น่าจะได้เป็นประตูจริงๆครับ เท้าซ้าย ยิงลูกนี้มาบอลเฉียดเสาไกลออกไปแบบได้ลุ้นเลยนะครับ บอลแรกครับพงศกรศรีรอดโอ้โหตามช่องมาสวยครับลูกนี้เอาละครับในกรอบจับได้ครับเจอเหนียว หยอดมาลูกนี้ไม่เจอบอลครับยังสปรินต์มาต่อครับบวร พาคุ เข้าขวาไปต่อไม่ได้ครับกลับมา นพวิทย์ได้ตั้งป้อมเลยครับโอ้ยเจ็บ โอ้โหแล้วเกือบนะครับลูกนี้ เปลี่ยนแกนมาครับลูกนี้ บอลแรกทำได้ดีนะครับ นพวิทย์เข้าขวา จ่ายมาพลิกสวยครับลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับ1-1ครับ ฉวยโอกาสจากความผิดพลาดได้สำเร็จนะครับและเป็นอาสารแห่งบ้านไร่นะครับตีเสมอกับแพร่ยูไนเต็ดเป็น1-1ครับ โอ้โหแล้วเป็นจังหวะที่ดีด ดวลกับนนท์แบบตัวต่อตัวแล้วนะครับ เอาละครับ รณพี พงศกรเล่นตัวใกล้ครับ เท้าสู่เท้าทวินไปแล้วครับทวิน ให้เอวันโด มาแล้วหลบมาหนึ่งด่าน เอาละครับสุรวิทย์โลกาวิทย์จับแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้าครับ โอ้โหทุกอย่างนี่เรานี่ว่าบอลเสียบเสาเข้าไปแล้วนะครับ มาอีกครั้งนะครับพงศกรธนวิทย์มองแล้วตักมาเอาละครับหลุดมาในกรอบลูกนี้ทันหรือเปล่าสุรวิทย์โลกาวิทย์เปิดมาได้โขกแล้วซัดโจโจลูกนี้ไม่ได้ครับ ดูอีกครั้งหนึงครับโอ้โหโอกาสทุกอย่างมา perfect เหมาะเจาะแล้วแต่มันยังไม่เป็นประตูนี่แหละครับ press สูงแล้วนะครับเชียงใหม่ ปฐมทัศน์ จุดพลุโด่งขึ้นมาครับศิริศักดิ์โหม่งบอลแรกยังไม่ขาดครับ อุ้ยแล้ว สกัดมาลูกนี้เอฟซัน ไปพลาดนะครับยิงติดบล็อกแถว2ได้กดติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับได้ซัดอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดบล็อกนะครับ ยุทธจักรก้อนจันทร์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ2-1ครับลูกยิงไกลของยุทธจักรก้อนจันทร์นาทีที่78ครับ ดูอีกครั้งนะครับโอ้โหบอล 2-3 ครั้งนะครับยิงไม่ต้องจับไม่ต้องแต่งครับทุกอย่าง perfect ครับ ทุกอย่าง perfect นะครับ โอ้โหตามช่องสวยจริงๆครับเอาละครับโอกาส3-2ยิงลูกนี้ติดเซฟนนท์ม่วงงามครับ สัญญาณมาครับ พงศกรศรีรอดเปิดฟรีคิกได้โค้งลูกนี้ยังติดผู้เล่นของแพร่เลยครับได้สตีเรียบร้อยครับ2-2ครับโอ้โหและเป็นประตูที่สำคัญจริงๆครับจักรีปันคำครับ โอ้โหทุกอย่างกลับมาแล้วครับแล้วยังมีอีก2 นาทีอยู่ในมือครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้ประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ จักรีปันคำครับ จากลูกฟรีคิกนะครับได้โขกบอลแรกไปติด แล้วศิริศักดิ์บังให้จักรีซัดโอ้โหลูกนี้อีโปรส่งเข้าประกวดเลยครับ นี่เลยครับปาปิก้าไม่ต้องครับเอาจักรีมาครับ ตอนนี้5 นาทีนี้ครบไปแล้วนะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับจบไปแล้วครับศึกล้านนาดาร์บี้ครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเสมอกับแพร่ยูไนเต็ดไป2-2นะครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่าสุดมันแล้วก็ต้องปรบมือให้เลยนะครับ